สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า มากินข้าวเช้าจ้าตำบักหุ่งกับทอดปลาหมึก สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกคนจ้า มื้อนี้ก็ <coughs> กินข้าวไปนำก็สิเว้าสู่พี่น้องฟังไปนำจ้า เพราะว่า อ่า ตั้งแต่ลงคลิปล่าสุดไปก็มีมีผู้รับชมหลายแล้วก็มีผู้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามหลายเนาะจ้า มีพี่หนึ่งคนพี่พี่ตุ๊กโปรตุเกสจ้ะแล้วก็ถามมาคุยกันคอมเมนต์กันกลับไปกลับมาแล้วถามว่าเฮ็ดงานอิหยัง แล้วแต้วก็จะมาเว้าให้ฟังแต่เริ่มแรกเลยนะคะแล่นมานี่แล่นมาเป็นงานราสเบอร์รี่ อืม บริษัทแจ้งมาว่างานราสเบอร์รี่ ที่พักนู่นนี่นั่น อยู่ในสวนทำงานราสเบอร์รี่ทำงานวันละแปดชั่วโมง หยุดเสาร์อาทิตย์ อืม บริษัทเคลมมา แล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่เพิ่นถามมาว่าให้แนะนำบริษัทที่แล่นมาให้แหน่ ก็คือ <coughs> ก่อนสิไปเว้าถึงเรื่องแนะนำเดี๋ยวแต้วจะเว้าให้ฟังเริ่มแรกเลยนะคะ แต้วมาในงาน งานสวนงานฟาร์ม งานราสเบอร์รี่ เป็นงานคู่ผัวเมีย บริษัทแจ้งว่า อ่า งานก็จะประมาณว่าทำงานวันละแปดชั่วโมง หยุดเสาร์อาทิตย์มีค่าอาหารกลางวันให้ อืม มีโรงอาหารด้วยนะ มีโรงอาหารให้กินข้าวพร้อม อืม ที่พัก เปิดที่พักออกมาให้เบิ่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ เป็นตู้คอนใหม่ๆเลย นายจ้างจ้างเอง อืม แต่พอมาถึงแล้วมันบ่แม่น มันบ่ได้เป็นคือจั่งบริษัทเว้า มาฮอดแล้วส่งเราให้กับเอเจนซีส่งเราให้กับเอเจนซี เอเจนซีดูแล <coughs> เราเสียเงินจ้างเจ้าของมาแล้วเราต้องมาอยู่นำเอเจนซี เมื่อเราได้ทำงาน เอเจนซีก็จะได้เงินกับเรานำ อืม ซึ่งมันบ่ได้ตรงตามที่บริษัทเคลมไว้ เอเจนซีจะได้ตังค์กับเราด้วย แล้วเรามาฮอดแล้วก็บ่ได้ทำงานเลย น้อยคนมาก ร้อยละยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะว่ามาฮอดมื้อนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อได้ทำงาน เป็นไปไม่ได้บ่มีผู้ใดจะได้เฮ็ดงานเลยจ้ะ บางคนนอนรอเป็นเดือน บางคนสองอาทิตย์แล้วแต่ แต่ว่าแต้วน่ะสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้ทำงาน สาเหตุที่ได้เฮ็ดงานน่ะ เพราะว่าแต้วย้ายหม้อง แต้วย้ายเลยแต้วบ่ท่างานที่แต้วมา แต้วย้ายเลยแต้วย้ายไปอยู่กับญาติเลย แต้วก็เลยได้เฮ็ดงาน เพราะว่าถ้าแต้วรอที่จะไปงานที่ที่แต้วมานี่คือบ่ได้เฮ็ด เดือนหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ด หมู่ที่มาล็อตนำกัน บัดนี้ในขณะที่เรารอเราต้องกินต้องใช้ อืม เงินมันก็เบิดไปบ่ได้มีผู้ใดมาดูแลเราจ้ะ เราดูแลเจ้าของ แก๊สเติม ค่าบ้านก็ต้องได้เช่าได้จ่าย อืม ใช่ ยังบ่ทันได้จ่าย เอเจนซียังบ่เอานำ เอเจนซีจ่ายให้ก่อน แต่ว่ามื้อใดที่เราได้เฮ็ดงานเขาจะหักเอานำเรา ค่าบ้าน เขาจะหักเอาในเงินเดือนเรา Taew ก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่กับญาติ มาเฮ็ดงานอยู่นำเถ้าแก่ที่ Taew เฮ็ดอยู่ตอนนี้แหละ ปัจจุบัน แต่ว่าหั้นยังเป็นเอเจนซีผู้เก่าอยู่ เป็นเอเจนซีผู้เก่า แต่ว่าพอผ่านไป พอผ่านไปปีกว่า เถ้าแก่รู้สึกว่า คนโปรตุเกสเขาบ่ชอบคนเอาเปรียบเนาะ เขาก็บ่เอาเปรียบคน เลารู้สึกว่าเลาถูกแบบถูกเอาเปรียบ คือแบบว่า สมมุติว่าเถ้าแก่จ่ายชั่วโมงละ ชั่วโมงละแปดยูโรจั่งซี้นะ แต่ว่าเอเจนซีมาจ่ายเราแค่ชั่วโมงละสี่ สี่ยูโรจั่งซี้นะ เขารู้สึกว่าเราเฮ็ดงานเราเป็นหยังคือบ่ได้เงินจั่งซี้นะ ในความรู้สึกเขา ที่เขาเว้ากับเรา สูเฮ็ดงานสูก็ต้องได้เงิน สูเป็นหยังคือบ่ได้ เถ้าแก่เลยว่าสูสิออกจากเอเจนซีบ่ แล้วมาอยู่นำกู เซ็นสัญญา ทุกอย่างจ่ายตามรัฐกำหนด มีสวัสดิการให้ทุกอย่าง อยู่กับเอเจนซีบ่มีสวัสดิการเดะ ไปหาหมอหาหมอจ่ายเงินเอง บ่มีประกันสังคม เพราะว่าเขาบ่จ่ายให้ เพราะว่าคนเก่าเก่าที่ยังอยู่กับเอเจนซีอยู่ไม่มีประกันสังคมจ้ะ ภาษีก็บ่จ่ายจ้ะ ตกรอบสิ้น ตกรอบปี ตกรอบปียื่นภาษีมา ได้เสียภาษีคืนทุกคนจ้ะ คนงานของเอเจนซี แต่มาอยู่นี่ยังบ่ทันได้เสีย มีแต่ได้คืนบ่ได้เสีย ทีแรกเอเจนซีฮ้องกับเถ้าแก่เอาหัวละสามร้อย เถ้าแก่เลยว่ากูบ่จ่าย บ่แม่นสิ่งบ่แม่นของบ่แม่นผักบ่แม่นปลาสิมาซื้อกันได้จั่งใด อันนี้คน อืม บ่จ่าย เลยถามลูกน้องทุกคนที่เฮ็ดงานนำว่า สูสิมาอยู่นำกูบ่ ถ้ามาอยู่ก็จะเฮ็ด เซ็นสัญญานำกันโดยตรงเลยกับเถ้าแก่ มีสวัสดิการให้ มีค่าน้ำมัน มี มีค่าอาหาร มี อ่า แฟเรียส ประกันสังขอกสังคมทุกอย่าง อืม ทุกคนก็เลยย้าย ย้าย ตัดสินใจออกจากเอเจนซี แล้วก็มาอยู่นำเถ้าแก่ เถ้าแก่เก่า แต่ว่าเป็นสัญญาใหม่ จนปัจจุบันนี้เงินเดือนก็ เงินเดือนทุกคนที่อยู่สวนนี่ก็คือเก้าร้อยยูโร เฉพาะ เฉพาะของ Taew อยู่นี่เก้าร้อยยูโร เฉพาะคนไทยที่อยู่ฟาร์มของ Taew เก้าร้อยยูโร แล้วก็จะได้ค่ากับข้าวอีกร้อยกว่า แล้วก็จะได้ค่าอิหยังอีกร้อยกว่านี่แหละ เบ็ดเสร็จแล้วประมาณพันกว่า หลังจากหักภาษีแล้วก็หักประกันสังคมจะเหลือเข้าบัญชีประมาณพัน พันนิดนิด อืม ทุกเดือน ยังไม่รวม โอ ที หน้าร้อนนี่ โอ ที หลาย ก็ได้ตกผู้ไปประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น สำหรับเจ้าเฮ็ดร้านอาหารเนาะ หมู่ที่เขาเจ้าอยู่สวนเขาเจ้าก็ได้ประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นกว่า ถ้าเจ้าอยู่ร้านอาหารเจ้าก็สี่หมื่นอัพ บวกทิปอีก บวก โอ ที อีกจั่งซี้นะ อืม ก็ได้หลาย แต่จะบอกว่าไม่ใช่ทุกสวนทุกฟาร์มเดะจะมาได้เก้าร้อย บางฟาร์มได้แค่แปดร้อยหกสิบ แต่ว่าได้ยินมาว่าเงินเดือนขึ้น ก็อาจจะขึ้นเพราะว่าเดือนนี้ได้เงินหลายกว่าเก่า เงินเข้าบัญชีหลายกว่าเก่า เพราะว่าทั้งๆที่บ่ได้มี โอ ที แต่ว่าเงินเดือนเข้าบัญชีหลาย เงินได้เห็นได้ยินข่าวมาในกลุ่มว่าค่าแรงขั้นต่ำโปรตุเกสขึ้นแล้ว น่าจะขึ้นอีหลี แต่ว่าไม่ใช่กับนายจ้างกับทุกสวนที่เขาจะขึ้นให้เด้อ ลางคนก็ยังอยู่ส่ำเก่าอยู่ อยู่คือเก่าอยู่ โปรตุเกสเป็นประเทศอิหยังที่จะมาวาดฝันบ่ได้พี่น้อง ผู้ใดที่ขายฝันว่าไปหั้นไปนี่มีที่อยู่มีที่พักเฮ็ดงานเท่านั้นเท่านี้ได้เงินเดือนเท่านี้ ไม่มีอยู่จริงค่ะ นี่แหละ ก็เลยอยากจะสื่อสารให้ อ่า ผู้ติดตามที่เพิ่นทักมาทางเพจว่า พี่ไปกับบริษัทใด ก็เลยบอกเพิ่นไปว่าไปหาเบิ่งในเน็ตใน Google น่ะมีหลายบริษัทที่เขาจัดส่งมา เขาจัดส่งมาอีหลีหั้นแหละ แต่ว่าเขาสิจัดส่งมาในงานแบบใด งานจะดีบ่ อันนี้ตอบบ่ได้ การันตีให้บ่ได้ เพราะว่าบ่มีผู้ใดที่ทุกคนที่จะได้ดี ทุกคนที่ได้ดีแล้วคือมีแต่คนที่เขาย้ายสวน เขาย้ายหนีจากหม้องเก่าทั้งนั้น ส่วนมากบ่มีผู้ใดที่จะมาลงฟาร์มแรกแล้วจะจะดีเลยบ่มีจ้ะ ก็เลยอยากจะบอกเพิ่น อืม แล้วบางแนะนำบ่ได้จ้ะ เพราะว่ามันบ่มีคนงานที่อยู่โปรตุเกสตอนนี้น่ะ คนตกงานก็หลาย คนนอนก็หลาย อืม ว่าบ่ได้เลย แต่ว่าเจ้าของนี่หั้งได้หม้องดีซื่อซื่อ ได้หม้องดีเพราะว่ามีญาติ มีญาติอยู่ก่อน รู้จักฟาร์มใดดีบ่ดี เรา เรา เรามี เรา เรามีผู้คัดกรองให้จั่งซี้นะ เราก็เลยถูกหม้องดี แต่คนที่บ่มีญาติหรือว่าบ่มีหมู่มีพวกบ่มีผู้พึ่งพาอาศัย มันต้องได้ดิ้นรนด้วยตัวเอง บางคนมาก็คือให้พ่อแม่ให้เมียส่งตั๋วซื้อตั๋วให้กลับบ้าน อืม หลาย หลายคน ก็เลยแนะนำบ่ได้ดอก แต่ว่าจะบอกให้ฟังได้ว่ามันเป็นแบบนี้แหละ งานน่ะ <coughs> มันเป็นประมาณนี้ สิมาบริษัทใดให้ ให้ตัดสินใจให้ ให้วินิจพิจารณาคัดกรองเบิ่งเอา เพราะว่าแต่ละบริษัทค่า ค่าคอมมันบ่เท่ากัน ก็ให้ ให้เบิ่งว่าเจ้าของไว้อยู่บริษัทใด แต่ว่าให้ทำใจไว้เลยว่า งานไม่ได้มั่นคงถาวรยั่งยืน เบิ่งสัญญาดีดี สัญญาที่เธอมา ที่ทุกคนมาน่ะ ส่วนมากมันเป็นสัญญาจ้างงานตามฤดูกาลแหมพี่น้อง อืม งานหมดก็ต้องได้เซาเฮ็ดก็ต้องได้นอน เพราะมันเป็นจ้างตามฤดูกาล จะมาเฮ็ดตลอดเบิดปีเบิดชาติบ่ได้ บ่มี แล้วไปเถียงเขาบ่ได้เพราะว่าคุณเซ็นเอกสารแล้ว เขาจะเลิกจ้างเราตอนใดก็ได้ งานเขาเบิด งานเขาหมดมีนาเขาก็เซาจ้างเจ้ามีนา งานเขาหมดเมษาเขาก็เซาจ้างเจ้าเมษา งานเขามีเขาเอิ้นเจ้าคืนมา อืม บ่ได้มั่นคง รายได้โปรตุเกสบ่ได้มั่นคง บอกเลยว่าบ่ได้มั่นคงบ่ได้ว่าได้ทุกเดือน ไม่ได้ทุกเดือนจ้ะ งานสวนน่ะน้อยมาก มีแค่ไม่กี่สวน อืม ที่จะบอกให้ฟังนี่ก็คือ เอ้า ของเจ้าไปคือได้แบบว่าเงินเดือนดีอยู่งานดีอยู่แม่น อันนี้ในส่วนของแต้ว แต่คนอื่นๆที่เขาเจ้าเฮ็ดงานในโปรตุเกสบ่รู้เขาเจ้าได้แบบใดแต่ว่าในของแต้วอันนี้แต้วเว้าใน ในในส่วนของแต้วว่าเป็นแบบนี้นะได้เงินเดือนแบบนี้นะมีสวัสดิการนะ อืม บ่ได้ขายฝันให้ไผแต่ว่าเว้าให้ฟัง คนมาเบิ่งก็เลยแบบเหมือนบางคนเห็นก็เลยว่าอุ๊ยอยากมาเดะมันดีมันได้เงินจั่งซั้นจั่งซี้ ทีแรกเจ้าก็จั่งซั้นล่ะมาแต่พอมาฮอดแล้วมันบ่ได้เป็นแบบนั้น อืม ถ้ายังอยู่กับเอเจนซีหรือถ้ายังอยู่หม้องเก่า ชีวิตบ่มีหยังเลย ค่าคอมบ่บิด อืมแต่ว่าต่อมานี่ค่าคอมบิดภายใน หนึ่งปี มาสองคนผัวเมีย ค่าคอมบวกมือถือมาใช้ เกือบห้าแสน ใช้หนี้บิดภายในหนึ่งปี บางคนห้าปียังบ่ทันได้บิดหนี้เพราะว่า หั้นแหละได้เฮ็ดงานแหน่บ่ได้เฮ็ดงานแหน่ มาโปรตุเกสนี่ต้องดูแลตัวเองเลยบ้านเช่า รถไปทำงาน เพราะมันน้อยอีหลีพี่น้องที่สิได้ พักในสวน บ้านอยู่ในสวนแล้วก็บ่มีน้อยพร้อมที่ผู้ใดจะได้อยู่บ้านฟรีน้ำฟรีไฟฟรีน้อยมาก น้อยจริงๆค่ะ มื้อนี้เลย มาบอกให้ให้ฟัง ว่ามันเป็นแบบนี้ ผู้ใดลางคนว่าโอ๊ยไปโปรตุเกสบ่รวยแล้วบ่ บ่รวยดอกบ่มีบ่เชื่อ เชื่อโลด แค่ได้ใช้บ่ได้รวยมาโปรตุเกส ถ้ามันบ่ดีมันคือบ่กลับมา ลางคนมาถามอั่นดีบ่อยากไปนำโอ๊ยมันบ่ดีเราตอบว่ามันบ่ดีมันก็บ่ดีอีหลี มันบ่ดีในเรามองภาพรวม คนไทยหลายหลายคนที่มาเฮ็ดงานในโปรตุเกส ภาพรวมแล้วน่ะมันบ่ดี เพราะว่ามันยังมีพี่น้องคนไทยเรานี่ยังตกงานยังนอนยังรองานยัง อยู่ป่าหอยเก็บหอยอยู่ซุมที่เขาเจ้าขยันเขาเจ้าได้ป่าหอยเก็บหอยซุมขี้คร้านก็บ่ได้ คนติดการพนันก็บ่ได้ อืม เรามองภาพรวมว่าเราเห็นคนไทยหลายหลายคนยังยังนอนอยู่ ยังบ่ได้ทำงานอยู่ เราก็ว่ามันบ่ดี เพราะว่าเราย้าน เราว่ามันดี แล้วคนที่มาถามเราแล้วเขามา แล้วเขามาพ้อหม้องมันบ่ดี เขาก็สิว่าเอ้าคือว่ามันดี มันคือบ่คือจั่งมึงเว้าจั่งซี้นะ นั่นแหละ หลายคนมาถามว่าดีบ่โปรตุเกสอยากไป โอ้ยอย่ามาเถาะไปหม้องอื่น เราสิแนะนำแบบนี้ เอ้าถ้าบ่ดีมึงคือบ่เมียบ้าน มึงอยู่หยังโปรตุเกส เขาก็สิเว้าแบบนี้ เขาสิว่าเรานั่นสกัดบ่อยากให้เขามา ย้านเขาได้ดีกว่ามันบ่แม่นจ้ะ ถ้าเราแต่ว่าเราบ่ได้สกัดไผ ไผอยากมาก็มา แต่ว่าเราเราเว้าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้แหละ มันมีทั้งหม้องดีหม้องบ่ดีมันเป็นแบบนี้ เราบ่รู้ว่าคุณน่ะจะมาตกสวนใดหม้องใด คุณจะตกหม้องดีบ่ดีบ่ บ่ดีหรือบ่ดี แต่ว่าถ้าเลือกมาแล้วก็ต้องยอมรับ แต่ว่าน้อยมากจ้ะ น้อยมาก บอกเลยว่าน้อยมาก บางคนเร่ร่อนเป็นสิบสิบสวน อืม ถ้าคนไทยในโปรตุเกสผู้ใดที่เขาเจ้าเบิ่งคลิปเจ้าก็มาคอมเมนต์บอกพี่น้องเราได้จ้ะ หรือบ่เชื่อก็เข้าไปเบิ่งในกลุ่มคนไทยในโปรตุเกสเขาโพสต์กัน อืม เข้าไปถามในหั้นก็ได้จ้ะ ผู้ใดที่มาถามแต่ว่ามาบริษัทใดเจ้าเจ้าจะแนะนำเขาเจ้าเข้าเข้าเพจกลุ่มคนไทยในโปรตุเกส แรงงานไทยในโปรตุเกส เลื่อนเบิ่งโลด เลื่อนเบิ่งแล้วก็จะคิดตัดสินใจใหม่ วิเคราะห์ว่าสิมาดีหรือบ่มา สำหรับเรานี่เราอยู่ได้ เราได้หม้องดี เราอยู่ได้ แต่ว่าสำหรับคนอื่นนี่บ่รู้ว่าสิตกหม้องใดถ้ามาแล้วสิอยู่ได้บ่ อืม แต่ว่าสำหรับเราเราได้ดีแล้ว เราถูกหม้องดีแล้วจ้ะ สำหรับเรา บ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดงานร้านดอก อยู่สวน เฮ็ดงานสวน ทีนี้เถ้าแก่น่ะ มีร้านอาหารหลายร้าน เฮ็ดสวนพร้อม ร้านพร้อม เขาต้องการคน อืม ก็เลยได้อยู่ร้าน บัดเผอิญว่าเราเฮ็ดได้ เฮ็ดงานก็บ่ได้ลำบากบ่ได้เมื่อยเลย งานร้านที่ตุเจ้าอยู่นี่เป็นร้านอาหารของโปรตุเกส ร้านอาหารโปรตุเกสเลย เฮ็ดอาหารโปรตุเกสจ้ะ เจ้านี่สิเข้าสองกะ เช้ากับแลง เบรกนะ มีเบรก เข้าสิบโมงออกบ่ายสอง ห้าโมงแลง หกโมงแลง จนเลิก ส่วนแฟนเจ้านี่สิเข้าช่วงแลง เข้ามาแทนเชฟ ตอนเช้าเจ้าสิอยู่กับเชฟคนโปรตุเกส ตอนแลงเจ้าสิอยู่กับแฟนจ้ะ เฮ็ดหน้าที่แทนเชฟ เป็นเชฟมือวางอันดับสอง อืม เป็นมือวางอันดับสองเฮ็ดอาหารโปรตุเกส อยู่ในครัวกันแค่สองคนจ้ะ ครัวน้อยน้อยอยู่กันแค่สองคน หน้าหนาวนี่ก็จะเลิกสามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง แต่ว่าถ้าหน้าร้อนนี่สิเลิกห้าทุ่มหกทุ่มจ้ะ ทิปก็หลาย ข้าวก็กินอยู่ร้าน มื้อนี้วันหยุด กินข้าวอยู่เรือน <laughs> เฮ็ดงานร้านมันก็เลยไคกว่าสวนเพราะว่าเราบ่ค่อยได้เฮ็ดข้าวกินบ่ค่อยได้ได้เฮ็ดอาหารเราไปกินอยู่ร้านก็เลยสิประหยัดลงแหน่ข้าวน้ำกินอยู่ร้านจั่งซี้นะสวนนี่มันต้องได้เฮ็ดแนวกินห่อข้าวไปกินเช้าเที่ยงแลงเรากินของเจ้าของมันก็เลยสิแบบว่าเปลืองแหน่ผู้ใดสิมาก็ศึกษาหาข้อมูลดีดีก่อนถ้าถาถามคนอยู่ก่อนแล้วเขาว่าบ่ดีเชื่อเขาโลดจ้ะเชื่อโลดเพราะว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่งานบ่ดีดีบ่ดีแต่ว่าถ้าคนสำหรับคนที่บ่มีหนี้น่ะจ้ะอยู่ได้ไม่มีหนี้น่ะอยู่ได้เงินเดือนสองหมื่นกว่าสามหมื่นบ่มีหนี้บ่มีภาระอยู่ได้แต่คนที่มีหนี้มีภาระมันบ่ไหวหาผู้เดียวบ่ไหวจ้ะมันบ่คือกันโปรตุเกสเดียวกันอยู่แต่ว่าบ่คือกันอยู่นี่เงินเดือนเก้าร้อยอยู่ฟาร์มอื่นแปดร้อยเก้าร้อยเฉพาะเงินเดือนค่าอาหารค่าอิหยังรวมเบ็ดเสร็จหักภาษีแล้วเข้าบัญชีพันหนึ่งตอนนี้ก็จะตกอยู่ประมาณเดือนละสามหมื่นสี่สามหมื่นห้าอืมตามเรตเงินบางช่วงกันยาบางช่วงสิงหาสามหมื่นแปดสามหมื่นเก้ารวมทิปรวมโอทีตกสี่หมื่นห้าหมื่นไปคลิปนี้ก็มากินตำบักหุ่งแล้วก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าหลายคนมันถามเข้ามาบ่ว่าจะทางเพจหรือว่าทางทางช่อง YouTube เราเองก็มาเว้ามามาพูดคุยมาตอบกันจ้ะเพราะว่าลางเทื่อคอมเมนต์มันก็ตอบกันไปตอบกันมากับพี่ตุ๊กโปรตุเกสยาวว่าแม่นหยังอะเฮ็ดงานร้านอาหารจ้ะมาอยู่นี่ก็ประมาณเดือนหน้าก็สามปีแล้วจ้ะบัตรก็ถ่ายแล้วแต่ว่าก็รอจ้ะรอว่าสิได้กลับบ้านบ่บัตรออกตอนนี้ก็ทำงานหาเงินค่าตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเพราะว่าสองคนไปกลับก็เกือบแสนค่าตั๋วเครื่องบินจ้ะมาโปรตุเกสไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่ขี้ๆบ่มีเงินเมือบ้านบ่ได้จ้ะคนอยู่ยุโรปบ่มีเงินเมือบ้านบ่ได้เอาคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้า